วิชาดาบคือจิตวิญญาณแห่งเกียรติยศ มันจะแสดงถึงเจตจำนง จิตใจของผู้ใช้วิชาดาบนั้นจะต้องบริสุทธิ์และสงบ เมื่อจู่โจมจงรวดเร็วดังอัศนีและเยือกเย็นดุจเหมัน ด้วยดาบที่เป็นหนึ่งตัดสินด้วยการโจมตีในคราเดียว ใครก็ไม่อาจหยุดรั้งได้ นี่คือสิ่งที่ท่านแม่ได้บอกเอาไว้ ฉันอยากจะเรียนรู้วิชาดาบจากต่างแดนมาโดยตลอด ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะประลองกับเจ้าดูสักครั้ง ผู้สำเร็จวิชาดาบคามิซาโตะแห่งอินาซึมะ Kamisato Ayaka พร้อมแล้ว ขอคำชี้แนะด้วยนะเจ้าค่ะ มาเริ่มกันเถอะ เพลงดาบคามิซาโตะ โซเมสึ ฮึ ฮ่า
สมกับเป็นคุณหนู การเคลื่อนไหวยังงดงามและแม่นยำเหมือนเคย แต่อาจจะต้องรู้จักเบามือหน่อยนะขอรับ ไม่งั้นจะมีคนได้รับบาดเจ็บ
อ่ะ เผลอออกแรงมากไปหน่อย ดูเหมือนว่าฉันยังต้องปรับปรุงอีกสินะ โทมะ ก่อนที่นักเดินทางจะมาช่วยเป็นคู่ประลองให้ฉันอีกหน่อยสิ
ตามบัญชาเลยขอรับคุณหนู
ฉันก็ไม่รู้ว่าฝีมือดาบของนักเดินทางจะยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่ฉันก็ตั้งตารอเลยเชียวเจ้าค่ะ